รายได้นี่สูสีทุเรียน
สูสีกับทุเรียนเลย
ฮอน แม่นครับฮอลแลนด์
เพราะว่ามันออกต้นหนึ่งนี่เนาะอ้ายเนาะ
แม่น
ก็บ่แม่นน้อยๆหน่วย
พอดีคือมันได้เก็บโดนมันบ่คือมันสำปะหลัง
มันจะออกไปเรื่อยๆ
แม่น เก็
ถอด
บไปเรื่อยๆ
เก็บไปเรื่อยๆถอดขึ้นสูงไปเรื่อยเก็บไปเรื่อย
แม่นครับ
เฮาปลูกจังเฮาปลูกเนี่ย นับตั้งแต่มื้อปลูกเนี่ย มัน อยู่ได้โดนปานใดอ้ายผลผลิตของเขาเนี่ยมันสามารถเก็บได้
อ๋อ
ถึง2 ปีบ่
ถ้าบ่เป็นไวรัสวงแหวนก็ได้ครับ หรือว่าหากเน่าโคนเน่า
มันมี ครับผม
ถ้าหากบ่เน่าโคนบ่เน่า
ครับ
บ่เป็นไวรัสวงแหวนนี่เก็บได้ ปีหนึ่ง2
ครับ
ปี3 ปีครับ
ครับผม
สามารถที่
ครับ
ไปประมาณ6 เดือน
6 เดือน
ครับ
เก็บภาพกันพี่น้องโอ้ยงามแฮง
หวานคือกันครับพิษตะลูปส่ง รสชาติเดียวกันล่ะนะกับต้นกระเทย
ผมมักแนวคิดของอ้ายเด้ คืออ้ายปลูกหมากรอบ
<laughs> แม่นครับ
สวนเฮานี่เนาะ
ครับ ผสมผสานเลยนะครับ
เป็นแนวกำแพงเนาะอ้ายเนาะ
ครับ
อันนี้กิโลละ100กว่ามันได้อ้ายนี่
บ่
แม่นครับย่าเป็นหน่วยเนี่ยโอ้โห
พูนทั้งหุ่นกระปลูกได้ทุเรียน
สวัสดีครับพี่น้องครับบอทัดมาแล้วครับเกษตรอีสาน Channel มาแล้วครับพี่น้องครับมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเยี่ยมยามถามข่าวพี่สั้นนะครับพี่น้องเนาะ พี่เพิ่นปลูก นะครับมะละกอฮอลแลนด์นะฮะพี่น้องครับ ในเนื้อที่จักไร่ก็
ไอประมาณ17 ไร่ครับ
อ้ายสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม เบิ่งพี่น้องครับ ผลงามเลย โอ้เห็นแล้วเป็น ตาอ่อนซ้อนน้ำพี่น้องครับ
บักฮุงฮอลแลนด์ในออร์แกนิก
ออร์แกนิก
ของออร์แกนิกก็ใส่ปุ๋ยออร์แกนิก
ครับอ้าย
บ่แม่นปุ๋ยอินทรีย์บ่แม่นเคมี
โอ้อ้ายมีหยังสินำเสนอได้เลยนะครับเด้อ
ขายอยู่ตอนนี้
โอ้ยอ้ายขายพร้อมบ่ครับ
แม่นบักฮุงก็ขายปลีกย่อย <laughs> ขายหมด
ครับผมโอ้ย อ้ายครับผมถามหน่อยอ้ายเฮ็ดเกี่ยวกับมะละกอนี่มาโดนแล้วบ่อ้าย
ไอ้ฮอลแลนด์นี่เพิ่งเริ่
เพิ่งเริ่ม
มปลูก
ปลูกครั้งแรกเลยบ่
ครั้งแรกในชีวิตเลย
โอ้แต่ว่าก่อนเนี่ยนานี่เฮาเฮ็ดเกี่ยวกับสายพันธุ์ใดครับอ้าย
แต่ก่อนก็เคยปลูกบักฮุงตำมาก่อนอยู่
พวก
แต่ว่าหลายปีแล้ว
แขกดำเนาะอ้ายเนาะ
แขกดำหลายปีแล้วล่ะ เพิ่งกลับมาปลูกกันบักฮุงอีก
ไปอ้ายเฮา ขออนุญาตจักหน่อยครับ อ้ายครับ ผมเบิ่งแล้วมันบ่เป็นตาปลูกบักฮุ่งงามเลยดินอ้ายอยู่นี่แต่ว่าเฮาเฮ็ดได้จั่งใดครับนี่คือเขียวงามดีแต่ผมย่างเข้ามา
อ๋อ อันนี้อันปุ๋ยก็ขายฮอร์โมนก็ขายเนาะก็ใส่ปุ๋ยกับฮอร์โมนเจ้าของนำนะ
ครับ ครับผม
ใส่ทางดินแล้วก็ฉีดพ่นทางใบฮอร์โมน
เฮามีถุงปุ๋ยมีฮอร์โมนตัวอย่างให้แนะนำบ่
อ๋อทุกปุ๋ยบ่
เดี๋ยวบ่เป็นหยังอ้ายเดี๋ยวจังไปถ่ายเอาอีกที่หลังก็ได้เนาะ ผมขอถามหนะครับอ้ายมันคือกลมๆครับหน่วยนั่น
อ๋อตัวนี้เขาเอิ้นไอ้ต้นตัวเมีย
เอ้า มันมีต้นตัวผู้ตัวเมียเนาะ
แม่น
โอ
ไอ้
้
หลักๆต้นที่เฮาสิคัดไว้ก็คือต้นกระเทย
ครับ เอาว่าอีกแล้ว
<laughs> นี่
นี่เป็นจังได๋กว่า
นี่ต้นกระเทยรูปทรงมันสิเป็นแนวนี้
โอ้เป็น
คือมันสิได้ราคามันสิดี
โอ้
ตลาดที่ต้องการ
เขามักทรงแนวนี้หน่อยเนาะ
แม่นเขาสิมักทรงแนวนี้
พี่น้องครับผมก็พอจะเคยถ่ายเกี่ยวกับบักฮุ่งฮอลแลนด์
เขาสิมักทรงแนว
นะครับถ้า
คือตอนปลูกเฮาสิปลูก3ต้นขึ้นไปนะเพื่อคัดเพศคัดดอก
เพื่อคัดเพศคัดดอก
ครับ
โอ้มันเฮ็ดยากเติบโตหน่อยเนาะ
<laughs>
ทางหลังนี่หน่วยกลมงามแฮง
แม่น
แล้วแต่ผู้มักเนาะครับเนาะ
ผิ ดแต่รูปทรงแต่ว่ารสชาติหวานคือกัน
โอ้
แซ่บคือกัน
ว่าน้ำผมว่าผมมักส่งแนวนี้เด้อพี่น้องครับ
แซ่บคือกัน
เดี๋ยวให้มันสุกหลายๆเดี๋ยวผมสิมาขอซื้อไปบ่มกินอยู่ดอก
ครับ
<laughs> เสียวพันธุ์มัน
ยินดีต้อนรับครับ
ครับอ้ายปลูกเทื่อแรกเนี่ยเฮา ซื้อเมล็ดมาหรือซื้อต้นกล้ามาอ้าย
ตอนแรกนี่สั่งเมล็ด
สั่งเมล็ดเนาะ
ในเฟซ
ในเฟซ
ครับ
ครับผม
บาดนี้สั่งมามากาบ่พอก็เลยสั่งเป็นต้นกามาอีก
เอา ครับ
ก็บ่พออีก
ครับผม
<laughs> มันเหลือบ่หลายก็เลยไปซื้อตามตลาดนัดมาบัดนี้
ผสมผสานหน่อยเนาะ
ครับ
ด้วยความที่ว่าเฮาเคยเฮ็ดเกี่ยวกับมะละกอมาก่อนเนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
ก็พอมีแนวคิดแนวทางแล้วก็มีสูตรปุ๋ยอยู่แล้วเนาะอ้ายเนาะ
ครับ
สูตรฮอร์โมนออร์แกนิกพร้อมพี่น้องครับ
แม่น เป็นออร์แกนิกปุ๋ย
อ้ายครับตอนนี้กิโลมันจักบาทเนาะอ้ายถามเนี่ย
ตอนนี้กิโลละ10กว่าบาท16บาทนี่แหละประมาณ
โอ้
คือต่ำสุดของฮอลแลนด์แล้วเด้นี่ต่ำสุดแล้ว
<laughs> นี่ต่ำสุดแล้วอ้าย
คือ ต่ำสุดแล้ว10กว่าบาทนี่10 บาทนี่
มันบ่ได้เฮ็ดง่ายเนาะอ้ายเนาะ
แม่น
อันนี้เวลามันเหิมมันหามเนาะเขาก็สิเอาไปใส่ซองแบบ
ครับ แม่น
นุ่มๆแบบเป็นยักษ์ๆกันหน่อยเนาะ
ครับ ไอ้โฟมที่เป็นตะข่ายนะ
โฟมโอ้ยงามเลย
แม่น
ส่งนอกซองนอกพร้อมพี่น้อง
มันก็สิดูดีขึ้น
ครับ และ อีหยังเฮ็ดให้เฮาเปลี่ยนแนวคิดจากบักฮุ่งแขกบักฮุ่งดำบักฮุ่งตำทั่วไปเนี่ยมาปลูกฮอลแลนด์อ้าย
อ๋อแนวคิดบ่
ครับผม
กะ อยากปรับเปลี่ยนเนาะจากสวนยางตัดยางออก
ครับ
อยากปรับเปลี่ยนกะเห็นหมู่อยู่น้ำยืนเขาปลูกกันเขาได้เงินนะเขาได้เป็นล้าน2 ล้านนะ
เขาปลูกจักไร่อ้ายเขาปลูกจักไร่
8 ไร่นี่ 8 ไร่เขาปลูกอยู่บ้านโพนดวนเขาได้2 ล้าน
อ้ายปลูกตอนนี้จักไร่
17 ไร่
โอ้ โอ้ยสองเท่ากว่าๆซะอ้ายนี่
ยังว่า กันหน่วยบ่ดกคือเพิ่นดอก <laughs> ยังมือใหม่อยู่
เฮาค่อยๆเรียนรู้ไปเนาะอ้ายเนาะ
ครับคอยเรียนรู้ไป
แต่ว่าเฮาเคยปลูกมาก่อนก็บ่ว่าเนาะอันนี้เฮาบ่เคยเนาะ
ครับ
สำหรับฮอลแลนด์นะครับพี่น้อง
แม่นครับมือใหม่สำหรับฮอลแลนด์
มือใหม่ ครับแต่ว่าตัวอื่นเฮาประสบผลสำเร็จเฮาเบิดแล้ว
ครับ
ครับแต่ว่าเฮาอยากลองเบิ่งตัวนี้นำ
แม่นครับอยากลองเบิ่งฮอลแลนด์
ครับ
เห็นหมู่เขาปลูก
บาดนี้ พวกบักฮุ่งตำส้มตำพวกฮอนแขกดำอิหยังหมู่นี้นะอ้ายมันกิโลจักบาทตอนนั้นเฮาปลูกครับ
โอ้ตอนนั้นมันหลายปีแล้วเนาะ
ครับ
10 ปี10กว่าปีล่ะเคยปลูกมา
10 กว่าปีแล้ว
ตอนนั้นนั้น กิโลละ8 บาทนี่ก็ว่าแพง
8 บาทก็ว่าแพงแล้วสำหรับ
แม่น
ส้มตำเนาะ
สำหรับบักหุ่งส้มตำสมัยนี้แต่ว่าคู่มือนี่แพงแห้งแพง แพง <laughs> คือกันส้มตำก็ได้
ครับ ยิ่งมาเป็นฮอลแลนด์จังซี่เนาะอ้ายเนาะ
ครับ บางคนเขาส่งนอกไป
โอ้ดี
ฮอลแลนด์นี่
ได้ดีกว่าแตงโมเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs>
มันใช้เวลาจักเดือนอ้ายตั้งแต่มื้อเราปลูกจนกว่ามันสิติดผลผลิตให้อ้ายนี่ครับ
ถ้าดูแลได้ก็ประมาณ7 เดือนฮอด8 เดือน ได้เก็บผลผลิต
คันดูแลได้ก็7 เดือนฮอด8 เดือนได้เนาะ
ครับคันผู้เฮ็ดเก่งก็6-7 เดือน
6-7 เดือนนี่คือบ่ถึงปีเราก็สามารถได้ผลผลิตแล้ว
อาจ แม่นครับ เก็บเกี่ยวได้
เงินล้านนี่เตรียมรอเลยเนาะอ้ายเนาะ
โอ้ยตามที่ผมไปเบิ่งมา
ครับ
รายได้นี่สูสีทุเรียน
สูสีกับทุเรียนเลย
ฮอน แม่นครับฮอลแลนด์
เพราะว่ามันออกต้นหนึ่งนี่เนาะอ้ายเนาะ
แม่น
ก็บ่แม่นน้อยๆหน่วย
ข้อดีคือมันได้เก็บโดนมันบ่คือมันสำปะหลัง
มันจะออกไปเรื่อยๆ
แม่น เก็บไปเรื่อยๆ
ถอด เก็บไปเรื่อยๆถอดขึ้นสูงไปเรื่อยเก็บเรื่อยๆ
แม่นครับ
เฮาปลูกจังเฮาปลูกเนี่ย นับตั้งแต่มื้อปลูกเนี่ย มัน อยู่ได้โดนปานใดอ้ายผลผลิตของเขาเนี่ยมันสามารถเก็บได้
อ๋อ
ถึง2 ปีบ่
ถ้าบ่เป็นไวรัสวงแหวนก็ได้ครับ หรือว่าหากเน่าโคนเน่า
มัน ครับผม
ถ้าหากบ่เน่าโคนบ่เน่า
ครับ
บ่เป็นไวรัสวงแหวนนี่เก็บได้ ปีหนึ่ง2 ปี3 ปีครับ
ครับผม
สามารถที่ทำสาวได้ตัดต้นถ้าบ่เป็นไวรัส
ครับ
ถ้าหากบ่เน่า
ไอ้ครับ ต้นนี้มันคือบ่มีหน่วย
โอ้ต้นนี้กลายพันธุ์ครับ
กลายพันธุ์
กลายพันธุ์
เป็นต้นตัวผู้เนาะอ้ายเนาะแม่นบ่
มันออก ไปทั้งคือต้นผูล่ะดอกมันดกๆมันสิบ่ค่อยจับคันดอกลักษณะแนวนี้ดอกดกๆแนวนี้
ครับ ผมว่าต้นตัวผู้เนาะอ้ายเนาะ
แม่นเป็นลักษณะคือต้นผู
อาจจะนะครับ
ดอกสิบ่ค่อยจับ
ครับ คุณพี่น้องครับ พี่กัดอยู่นี่บ้านหยังก้อย
บ้านไร่ผู้จอง
บ้านไรผู้จอง
อำเภอน่าจะ
ตำบลนี่ยังไง
ตำบลน่าจะรวย
ครับผม ครับพี่น้องครับอ้ายเพิ่นเฮ็ดได้ดีแฮงเลยครับเด้อ
กำลังสุกแล้วนี่ ขายไปแล้วก็มี
เก็บขายเรื่อยๆเนาะอ้ายเนาะ
ครับ เก็บขายเรื่อยๆ
ตอนนี้กำลังเริ่มออก
กำลังเริ่มสิออกรุ่นซ้ำนิ้วก้อยนี่หลายแห่งตอนนี้
ครับ
สิออกหลายช่วงนั้น
ถอดยอดถอดหน่วยเนาะอ้ายเนาะ
ครับ ครับ
กำลังเลยตอนนี้แล้วก็กำลังออกสู่ตองตลาดน้ำเนาะอ้ายเนาะ ก็มีบ้างนะฮะ
ให้ร้านขายในอำเภอนำก็มี
อ้ายครับเวลาอ้ายเก็บ ลูกประมาณสีสันซ้ำนี่บ่หรือจังไดเนาะ
มันออกแต้มๆเลี้ยวเบิ่งเป็นแต้มๆเพิ่มๆนะครับ
ครับแต้มเหลืองหน่อยเนาะ
แม่นเก็บได้เลยว่าแต่มีเงาเนี่ยแต้มๆแน่จังหน่อย
โอ้ยซ้ำนี่มันก็สิพอบ่มเลยได้อ้ายนี่
หวานครับ
ผมเคยกินอยู่ว่า
<laughs> บ่มสุกๆนี่หวาน
เนาะอ้ายเนาะ
ครับ
มันโอ้ยปานออกมานี่
บ่ค่อยได้ใส่สารเคมีหรอกครับอยู่นี้
ออร์แกนิกเลยเนาะอ้ายเนาะ
ครับ บ่ค่อยใส่สารเคมีเน้นอินทรีย์ออร์แกนิก
เฮาใส่ขี้ไก่นำบ่อ้าย
แม่น กำลังใส่บ่โดนดอก
นี่ครับพี่น้องครับอ้ายเราใส่ขี้ไก่นำนะครับเด้อ
ใส่ขี้ไก่
แล้วสูตรปุ๋ยที่เฮาใส่ พวก เคมีนี่ได้ใส่บ่อ้าย
กะใส่อยู่ครับผสมผสานอยู่
ตัวนี้ผู้ใดสนใจก็จังโทรถามหลังไมค์เนาะอ้ายเนาะ
ครับ
เดี๋ยว
ไก่ตัวออร์แกนิกก็ขายกันปุ๋ยของผมเองเอามาขายกับใบฮอร์โมนฉีดพ่นทางใบ
ครับ ครับผมว่าสิมาถ่ายหลายเทื่อแล้วพี่น้องเห็นตั้งแต่ต้นเพียงหัวเข่า ก็เลย
<laughs> โอ้
รอเห็นผลผลิตก่อนจังมานะครับพี่น้องครับเนาะ
เห็น ตั้งแต่โดนแล้วเนาะ
แล่นผ่านตลอดนะฮะเส้นนี้ครับพี่น้องครับน่าจะรวยอำเภอบุญทลิกนะฮะ
อ๋อ
เส้นตะเข็บชายแดน อ้ายครับในสวนเฮานี่มีจักสายพันธุ์สำหรับมะละกอ
อ๋อ ก็มีพันธุ์เดียวครับคือฮอลแลนด์
สายพันธุ์เดียวนี่คือฮอลแลนด์เพียงแค่
ครับ
มันจะมีหน่วยกลมกับ หน่วยกระเทยนี่เนาะ
แมน
<laughs> กระเทย
<laughs> มีกระเทยครับไอ้ต้นตัวเมียปนมาอยู่
ครับครับ อันกลมๆมันคืออันตัวเมียเนาะไอ้เนาะ
ตัวนี้กระเทย
เรียกตัวเมีย
ครับอันกลมๆตัวเมียตัวนี้กระเทย
นะฮะ มัน2 โลบ่ไอ้นี่
ประมาณครับโลกลัว
โลกลัว
นาสิโล8หรือ2โลประมาณ
หน่วยหนึ่งตกประมาณจักบาทไอ้นี่
หน่วยหนึ่งบ่
ครับผม
คือเอาไปให้ร้านขายซ้ำนี่ก็ ให้หมอขาย 40ครับ
40 อันนี้หมายถึงขายราคาบ้านเฮา
ครับราคาอยู่ ขายหนาทางอยู่ ทางเข้าตลาดน่าจะรวย
ครับ ครับผม
ร้านขายผลไม้อยู่ครับ
เป็นหน่วยงามๆพี่น้องเอ้ยคอยสิปลูกคือกันละฮอลแลนด์ไว้จัก2 ต้นก็พอละ <laughs> ว่าปลูกพอได้กิน เนี่ยผสมผสานไอ้ขออนุญาตนะครับเด้อย่างชมสวนไปเรื่อยๆครับทั้งสวนทั้งลางนำ
ดกดก ต้นตัวเมียดกขนาด
โอ้ต้นนี้คืองามแท้อ้ายนี่ น้อ นี่ได้เดือนละอ้ายทั้งหมดนี่อ้ายอายุเพิ่นเบิด โซนทางนี้
ตัวนี้ไอ้ปลูกก้อนหมู ส่วนทางนี้
ครับ
ไอ้ประมาณ6 เดือน
6 เดือน
ครับ
เก็บภาพกันพี่น้องโอ้ยงามแฮง
หวานคือกันครับพิษตะลูกส่ง รสชาติเดียวกันล่ะละกับต้นกระเทย
ผมมักแนวคิดของอ้ายเด้ คืออ้ายปลูกหมากรอบ
<laughs> แมนครับ
สวนเฮานี่เนาะ
ครับ ผสมผสานเลยนะครับ
เป็นแนวกำแพงเนาะอ้ายเนาะ
ครับ
อันนี้กิโลละ100กว่ามันได้อ้ายนี่
บ่
แม่นครับยามเป็นหน่วยเนี่ยโอ้โห
หุ่นทั้งหุ่นกระปลูกได้ทุเรียนก็มีหุ่นปลูกเลาะหวยไปหุ่นโค้งไปหุ่น
เอ้า พาพี่น้องเฮาย่างชมไปเรื่อยๆเนาะอ้ายเนาะอ่ะ
ไปชมทุเรียนน้ำก็ได้ 2 ปี
นำเสนอครับอ้าย
5 เดือนทุเรียน
แล้วทุเรียนนี่อ้ายเคยปลูกมาก่อนบ่หรือว่าเฮามีประสบการณ์มาก่อนบ่หรือจังไดครับ
ทุเรียนก็บ่เคยคือกันครับกับมือใหม่คือกัน
มือใหม่คือกันแต่ว่า
<laughs>
สิพาไปเบิ่งว่าต้นงามต้นบ่นะครับพี่น้องครับ
ครับ
เฮามีปุ๋ยใส่สำหรับสูตรปุ๋ยบ่อ้ายใส่กับทุเรียนเฮา
กะ ปุ๋ยออร์แกนิกของเจ้าของนี่แหละครับ
ที่ใส่กับมะละกออยู่ตอนนี้นะ
ครับ แล้วก็ฮอร์โมนฉีดพ่นทางใบก็มี
ครับ
ขายคือกัน
อันต้นไม้ใหญ่นี่บ่แม่นน้อยใจบ่พี่น้องครับนี่
<laughs>
ตายซ้ำ <laughs> เนาะ แต่กี้เป็นสวนยางเนาะอ้ายเนาะ
ครับตัดยางออกแล้วก็มาปลูกฮอลแลนด์
คือเฮามาซื้อที่อยู่นี่
ครับ
ในเนื้อที่เท่าไหร่อ้าย
23 ไร่ครับ
23 ไร่
ครับ
บานนี้เฮาก็ขายต้นยางเอาเงิน
ครับ
โอ้โหได้ทุนคืนหลายเติบได้หน่อยเนาะ โอ้ตลาดแรงนี่นะพี่น้องเด้อต่อยางนะครับเด้อ
ครับนี่ต่อยางยางยังออกดีอยู่เลย
มาซื้อได้ คือตัดไอ้
ความคิดของเมีย
ความคิดของเมียคือเฮายุ่งยากนำพวกลูกน้องบ่ บ่มีเวลากรีดบ่
แต่ก่อนเคยจ้างคนเนาะ
ครับ
บัดยามขายมันก็ บัดยามแบ่งกันก็เสียดายอยู่เนาะ <laughs> แบ่งกับลูกน้อง
เนาะก็คือว่ายางเฮานะ
ก็มากรีดเองอยู่ช่วงหนึ่งอยู่กรีดเองหลายปีอยู่
ครับ ครับ ซื้อไรเป็นไรไอ้23ไรเนี่ย
แต่กี้มันก็บ่แพงถือไร่ละหมื่น 200,000
โอ้มาซื้อตั้งแต่โดนแล้วติสัน
ปี47มาซื้อ
ปี47พูด
ครับผม
ไหว
ปี47
พี่น้องครับ พี่นานี่ก็ 20 ปีเลยนี่
ไร่ละหมื่น
น้อยเนาะ
<laughs> ลูกก็จนใหญ่
20 ปีพอดีแล้วปีนานี่ พี่น้องครับบงเสียเบิ่งหน่วยนี่โอ้ยคือยานงามใหม่แท้เนาะเครื่องเทิงก็พอแห้งเลยพี่น้อง
ตัวนี้ให้ใหญ่หวานเลยเนี่ยเนื้อแน่นคักนี่
ฮอลแลนด์พี่น้องเอ้ย
มาผู้ใดอยากฮอลแลนด์ก็เชิญครับ
บ้านเฮา
เหมือนไรผู้จอง
ครับ
จักน้อยสิออกหลายเลยผลผลิต
อู้ปลูกทั้งหมดจักต้นไอ้อยู่ในสวนไอ้นี่ นับต้นกล้าบ่ตอนเฮาปลูก
ประมาณ บ่ได้นับเลยครับ นับแต่ตอนไอ้กา
นับได้ตอนกล้า
ตอนกานับถุงอยู่
ครับ
ก็สิประมาณ 3-4 พันนี่มั้ง
ประมาณ 3-4 พัน
<laughs> ครับ ประมาณ 3-4 พันต้น
โอ้โห เศรษฐีไอ้เศรษฐี เฮ็ดให้มันได้ละกะ
ครับ
ลมสุดนี่ละเฮ็ดใหม่อีกเลยคันว่ามันได้ซ้ำทุเรียนเฮาไปเบิ่งทุเรียนนำไอ้
ครับ ไป
โซนทั้งนั้นยอดแตกสวยงามแฮงพี่น้องเนี่ยไปแต่พี่ก็เห็นนะครับพี่น้องครับ
ชมทุเรียนอายุ2 ปี 5 เดือน 6 เดือน
ไอ้ใส่ระบบน้ำในห้วยในห้องบ่ครับนี่
ตัวนี้ใส่ไอ้โซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์
จอบาดาลแล้วก็ ในห้วยก็ใส่คือกันหดรัดกันส้นนี่
ระบบน้ำของอ้ายนี่เป็นมินิสปริงเกอร์เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ไดมิเตอร์นะครับ PE 20 มิลนะฮะ นี่เด้อครับเด้อ โอ้เฮ็ดดีแห้งเฮ็ดมาตรฐานครับพี่น้องครับ ลงทุนเบิดไปจักแสนลายนี่
โอ้เบิดหลายแสนอยู่
เบิดหลายแสนเพราะว่าเฮาเฮ็ดหลายหน่อยเนาะ
แม่นแม่นแม่น
อนาคตมันก็จะคืนทุนคืนกำไรให้เฮาบ่แม่นน้อยๆนะครับพี่น้องครับ
อายุ ครับ
ให้คิดเบิ่ง
ตัวนี้รุ่นหลังคงรุ่น
อันนี้ปลูกหลังๆหน่อยเนาะ
ครับ
โอ
ป้ระมาณรุ่น2ตัวนี้
คันแม่นเด็กน้อยผู้สาวก็กำลังต่อแต่
<laughs>
<laughs> กำลังซอแววครับพี่น้องครับ สะอ่อนน้ำพี่น้องเอ้ยขี่มา บ่เบรกบ่จอดบ่ได้พี่น้องครับแพงย่านเพิ่นบ่อยู่เจ้าของแปลง พูดหน่อยเนาะระบบน้ำเฮา
ใส่แม่นครับโซลาร์เซลล์6แผง
โซลาร์เซลล์6แผง
แม่นครับ
ครับอุ้ยขออนุญาตไปเบิ่งทุเรียนก่อนสิไปเบิ่งแนวอื่น
ครับ ส้มทุเรียน
นะครับ พี่น้องครับ นี่คือ